สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของปัง I am มะปางนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะมาลองกิน อี พี ที่สองของเรานะคะ วันนี้นะคะแล้วก็มีน้ำผลไม้นี่เลย จากร้าน Smooth Bangkok นะคะทุกคนก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้าน Smooth Bangkok เนี่ยใช้ผลไม้ที่เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ยังมีผลไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะทุกคน คือที่ร้านเนี่ยมีเมนูแบบว่าหลากหลายมากเลยนะ มีเยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราแปะรูปภาพเมนูไว้ให้นะคะ ตรงนี้ละกันเนาะ รสที่เราสั่งมาลองกินในวันนี้นะคะทุกคน ก็คือมีสองรส อุ๊ยเขาแอบมีโน้ตให้ นี่โน้ตน่ารัก ดูสิ น่ารักไหม เขาเขียนว่าดื่มให้อร่อยนะครับ เออ จาก Smooth Bangkok น่ารักมาก อ่ะ ต่อ รสที่เราสั่งมาก็อย่างที่บอกมีสองรสเนาะ ขวดนี้นะคะก็เป็นรสมะม่วงและมะพร้าวนะคะทุกคน หรือว่าชื่อของเขาคือ Mango and Coconut นะคะ คือที่สั่งรสนี้มาเพราะว่าอยากลอง เห็นเขามีสองผลไม้ในชื่อเดียวอะ เราก็เลยคิดว่าแบบมันต้องเป็นแบบว่าผสมกันแน่เลย ก็เลยอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยสั่งมาลองดูเนาะ ส่วนอีกรสหนึ่งนะคะที่เราสั่งมาเนี่ยก็คือรสบลูเบอร์รี่แน่นอนอ่ะในส่วนของรสบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนเขาบอกไว้ว่าตัวผลไม้บลูเบอร์รี่เนี่ยเขานำเข้าจากประเทศเปรูเลยนะคะ ฉะนั้นจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องมาชิมดูนะคะ ขนาดขวดของน้องเขานะคะ ทุกคนอยากให้ดูอ่ะ คือขนาดขวดของน้องเขานะใหญ่มากนะ เห็นในกล้องอาจจะดูเล็กๆนะคะ แต่แบบถือกับมืออะเต็มมือเลยอะขนาดของเขาคือนี่เลย สามร้อยมิลลิลิตร เนาะ คืออยากชิมแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่านะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู คือเขาใส่มาแบบว่าเต็มเลยนะ เอาดีๆเต็มจริง ดูตรงนี้ คือถึงปากขวดเลยอะ แน่นมาก เต็มขวดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองรสนี้ก่อนเลยนะคะ ก็รสนี้เป็นมะม่วงและมะพร้าวนะคะ สองชื่อในหนึ่งขวดนะทุกคน กลิ่นเขามีความกลิ่นมะม่วงเด่นมากทุกคน เสียงหมาเห่า โหคือแบบว่าเนื้อข้นมาก เดี๋ยวชิมเลยแล้วกันนะกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อยมากทุกคน มันมีความแบบเปรี้ยวๆ กินแล้วสดชื่นอะต่อไปก็เดี๋ยวมาลองกินน้องบลูเบอร์รี่กันบ้าง คือน้องบลูเบอร์รี่อย่างที่บอกว่าเป็นบลูเบอร์รี่นำเข้าจากประเทศเปรูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันบ้างดีกว่าว่า น้องเขาจะอร่อยไหม กลิ่นหอมมาก ดมกลิ่นแล้วคือต้องกลืนน้ำลายเพราะว่ามันหอมมาก น่ากินมากอะเทแค่นี้พอแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด อันนี้นะคะ เท มาแล้วหอมมากกินแบบ fresh มากทุกคน ชิมเลยนะ อืม อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะ รสนี้อร่อย รสเมื่อกี้ก็อร่อยนะ รสเอ่อมะม่วงและมะพร้าวอ่ะ อันนั้นก็หอม คือยังไง ไม่หมดเขย่าคือทุกคนจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยแค่ไหนดูจากตอนกิน กินจนต้องเขย่าแก้ว <laughs> อร่อยมากจริงๆค่ะ ยิ่งกินเย็นๆนะยิ่งรู้สึกว่าแบบสดชื่นอะแล้วมันอร่อย คือเราอยากให้ทุกคนได้ลองชิมมากเลยอะจริงๆ อร่อยจริงๆเนี่ยเอาจริงๆ คือเราแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ หรือใครที่กำลังแบบว่าหาอะไรที่อยากจะกินรองท้องนะทุกคน นั่งทำงานหรือว่านั่งเรียน เดี๋ยวนี้ก็เรียนออนไลน์เนาะ แล้วแบบว่าไม่สามารถลุกออกจากโต๊ะทำงานได้หรือไม่สามารถออกจากหน้าจอได้ เพราะว่าอาจารย์กำลังเช็คชื่ออะไรใดๆเอ่ยแต่แบบยังไม่ได้ทานข้าวเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่เลยค่ะ สั่งน้องเขาได้เลยนะคะ สามารถไปสั่งซื้อน้องเขาได้เลยนะคะ ที่ร้าน Smooth Bangkok นะคะ ทุกคนใช้เวลาแป๊บเดียวในการมาส่งแน่นอน ถ้าอยู่ในกรุงเทพคือแป๊บเดียวจริง ๆนะคะ เพราะว่าร้านนี้นะคะสามารถสั่งได้ทาง Lalamove ไลน์ แมน Robinhood นะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถสั่งได้เลยนั่งอยู่บ้านนั่งอยู่โต๊ะทำงานก็คือสามารถกดเข้าไปสั่งได้เลยนะคะ กดค้นหาร้านค้าพิมพ์ไปว่า Smooth Bangkok นะคะ แค่นี้ก็เจอร้านค้าเขาแล้วนะคะ ก็กดสั่งได้เลยมีหลายรสชาติมากเลยนะคะ ให้เลือกนะอ่ะแล้วก็ร้านเขานะคะก็มีเพจ Facebook แล้วก็มี ไอ จี ด้วยนะคะ ก็ชื่อเดิมเลยนะคะ สามารถไปพิมพ์ค้นหาได้เลยว่า Smooth Bangkok นะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่สนใจนะคะ แล้วหาไม่เจอหรืออะไรยังไง เดี๋ยวปังทิ้งลิงก์ไว้ให้ description box ละกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ปังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่ามาลองกินของเรานะคะ จะเอาอะไรมาลองกินให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย